สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องวันธรรมดาของผมครับวันนี้โจจะพาทุกคนมาสัมผัส กับชีวิตบ้านๆของยูทูบเบอร์บ้านนอกจนๆคนหนึ่งของไอ้โจ ชาแนลครับผม วันนี้โจพาอีเมียมาเอาฟืนครับ ฟืนไม้ยางเนี่ยต้นยางพารา เวลาต้นกิ่งข้างล่างเนี่ยเวลามันแตกกอแตกกอแตกยอดไปแล้วมันสิกิ่งข้างล่างมันสิ หมดสภาพแล้วมันก็สิตายแล้วก็สิเป็นง่าไม้แห้งครับผมแต่ว่าพวกโจเอาไปใส่โดยสิเอาไปก่อไฟครับผมมันสามารถดังไฟติดดี ไปเดี๋ยวมื้อนี้เราสิพาทุกคน มาเกาะเอาไม้ยางกัน เป็นวันธรรมดาธรรมดาของโจครับช่วงบ่ได้เฮ็ดคลิป ช่องหลักก็สิมา ซอยแมงสิล่ะไปเดี๋ยวสิพาเกาะไม้ยางให้เบิ่งเนาะ เฮาสิใส่เขี้ยวครับผมเขี้ยวเกาะเอา จริงมันจะกิ่งน้อยๆดอก เกาะดึงลงดึงลง เอาไปฟืนอ้อยไฟได้ กิ่งน้อยๆ นี่ก็วิธีการก่อครับจะเป็นประมาณนี้ เอาที่เก็บขึ้นนี่ เกาะลงมาแล้วก็เก็บ รวบรวม นี่ รวบรวมเป็นกิ่ง ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลย ทีนี้ไปทำการหักครับผมเพื่อรวบรวมให้มันเป็นท่อนสั้นๆจังหน่อยเนาะจึงสิใส่ หลังกระบะรถได้ เมียกำลังเก็บรวบรวมอยู่ครับ <laughs> หอมใหญ่ๆด้วยยาย หอบเอาหอมใหญ่ๆครับ นี่ส่วนหนึ่งจะเอา เกี่ยวดึงออกมาแล้วครับนี่ ของใหญ่ๆนี่ นี่ดึงเอาข้าวเดียวเอง ต้นหน่อยมันไหล เดี๋ยวหักขึ้นกันทีหนึ่งเขา โดนหน่อยครับผมเอาไปอ้อยไฟ โดนใหญ่เขาก็ไปดังไฟได้ แล้วหลังจากหาฟืนแล้วเราจะกินข้าวกันครับนี่เมนูแซ่บๆอยู่มื้อนี้เดี๋ยวไปแซ่บๆน้ำกันเลย เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตหักก่อน หักก็ฟืนก่อน ไอ้ติวเดี๋ยว ไอ้ติวออกมาวะ
บ่ แต่สมาเอาหน่อยเถอะละบัด
บ่มีนี่แล้วมากอดูเนาะ
ผู้ปุ่นแล้วผู้หอบออกมาพุ่นเอาหน่อยคัก
อ๋อ ทำนั่นแหละไงแล้ว เสร็จแล้วครับผมตอนนี้โจ หักเป็นเรียบร้อยแล้วนี่กองใหญ่ๆจากตรงนี้เหลือจะเป็นแปลนครับก็จะได้เป็น ไม้อันน้อยอ้อยไฟอันนึงครับเซตนึงเราเอาเสือฟางมามัดแล้วก็อันนี้ไว้ มันอ้อยเสร็จแล้วเขาก็ได้ดังไฟครับไว้หนึ่งเขาเนาะ ไป โอ้นี่มาเบิ่งกังซ่านไปเอาปลามาใส่กังซ่าน
จ้า
ปลาสองถังคุณอ่ะ
ได้มา
เห็นบ่ปลาเห็นบ่
เห็นนี่เลยเต็มอยู่เนี่ย ปลามันตกยังล่ะไปเดือดเหรอ
ปลาขอน
ปลาขอนเดือดเนี่ย
ครับ
ปลา
ปลาคอนเนี่ยโจสิไปถ่ายคลิปไปโลดสั้น
ช่วงนี้เหรอ
เหลือบวกหนึ่งผู้เหลือว่าน้ำมาตั้งแหงสองมือคุณ
โอ้อีกสองมือผมเดียวโอ้สุดยอดเลย คือประเทศออกสองทาง
บ่
อ๋อ
เอาสิเรียกมาเอาปลามือสิอูก่อน
โอเคจัดไปเมนูอูแซ่บๆมื้อนี้ครับ
เอาปลาคอน้อยกับปลาขาวอู
เดี๋ยว อ๋อ โอ้ไหลดีว่ะมันอยู่ในบวกเลยบ่ยายเผิงเอาบ้างเนี่ย
อยู่ในเหมือง
ในเมืองเด้อ
ซอยในหน้า
อ๋อ
ยายดาโตสิอู
นี่ได้นั่งเลือกอยู่ครับ
ยายดา
เป็นแบบใดกัน
นี่แหละเอาปลาขาวแหละอู
หลังจากที่เขาเห็นเมนูเมื่อยๆมากครับผมเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วครับเมนู แรกนำเสนอจากยายเพิงครับ
แกงเห็ดบดอ่อนค่ะ
นี่
เห็ดขอนอีสานบ้านเฮานั่นล่ะ
เห็ดอ่อนเนื้อแซ่บคือยังนี่ครับไป
ใส่บักกอกสุก
เนียนนี่อีกหนึ่งเมนู
ปลา
อุปลาหน่อยมาหันเนาะ
ปลาคอนบ่
ปลาขอนปลาขอน
อูปลาคอน
บ่กินบองปลาแดก
บองปลาลาห่อผักกระโดนผักพีก
โอ้
เมียงก็บองปลาแดกสุดยอด
ยายสินว่าชิมยังให้เบิ่งว่าซั่น
อุ้ยแกงสมสายบัวกับมีเด้อค่ะบ่มีถ้วยตักคุณ
โอ้ยน้ำยาขนมจีนทอดกับมี่
นี่น้ำยาขนมจีนอยู่
นี่ปลาแดกบองครับปลาแดกบองแซ่บๆเลยบองกันนี่
ปลาแดกบองอาหาร
ลูกโดดตรงเน้นๆจังหน่อยเด้อแต่ว่าหมกปลาเนี่ย
นี่ปูโดด
ลูกโดดเน้น
เด้อค่ะแซ่บๆแบบลูกทุ่งเด้อ
ๆนี่ลูกทุ่งลูกทุ่งครับผม มันฮ้อนเลยน้ำยาขนมจีนเฮา ขนมจีนเฮาจะใส่
แกงใส่บัว
แกงใส่บัวครับ
ดอกมันโดนน้องน้ำแดงจึงคืออยู่
บานกระโลนตัวเนาะ
ไหนแม่ชิมอย่างญี่ปุ่นเหรอ
บ่หันที่ลำ
ให้ผมเหรออ๋อมาซิมเบิ่งเอานี่ครับ
แซ่บเด้
บ่ได้เอา
บ่โฟกัสเลยปูน้อยปูน้อยครับปูน้อย
มากินเบียร์เด้อ
กินกับปุ่นกับเบาเด้อ
เออ
กินข้าวก้อน
ไหนแม่เมียงเบิ่งกันน่ะอันนี้เมียงปลาแดกบองมาครับเนี่ย
แม่น
อือหือ
กระติกน้ำล่มข่อยว่ามันแก้วขวดเบียร์
ว่านัวดีครับว่าอีกปูแม่
มันบ่
มันครับ
ยำควบควบ
แกดีเด้
กระดองบ่แข็งได้ล่ะปูหน่อย
นั่นยำพวดๆเลย
เอายำอีก
เอามาอีกแล้วโอ้อันตรายเลยวะ
ไอ้กินยำบ่ได้ป่ะ
ว่า
หอมพร้อมไหม
หอมจ้ะ
หอมหอม
เก็บสดๆจ้ะ
ได้ละพูดบ่มีผู้ใดสนขนมจีนแล้วทีนี้พี่เพิ่นมีหมกปลาแล้วหมกหมอ
ไอ้ที่หลัง
ไปที่หลังเด้ออันตรายเลยบอกแล้ว
เจ้าแกงเห็ดแซ่บ
แกงเห็ดแกงเห็ดอ่อน
จำน้ำนี่ถึง
แม่นอยู่ สุดกันผิด
แหมบ่ว่าแล้วมันไหลลมตัว
ว่าแต่เห็ดบ่แม่นเห็ดตัวนี้
นี่เหมียวเนี่ยไม่กินข้าวเนี่ย
เออแม่นเออแม่นมัน
เจอบ่เอิญมันไหน
เห็นเปียกกอกว่าแต่เห็ด
ใช่ฝาดบ่เพื่อนลองใส่มือนะ
ไม่แม่นบ่
เออ
แกงเห็ดขอน
มันก็แซ่บเลยมันมีรสชาติเฉพาะของมันนะมันจะเป็นฝาดๆสมๆอ่ะ
แม่นนัวคือหยังตัว เอาไปฝาดสมๆกรุบ
หอมหอมแซ่บ
ป้าแม่เลยกินไม่ได้กิน
หมูจังว่าอยู่เด้อเออ
ป้ากินข้าวน้ำมูไปดูอิ่มเลย
รอทอดไข่แล้วเนี่ยลำทอดไข่แล้วนอนเปียแล้วพุ่นน่ะ
อาหารนี่น้องเกดย่าฝึกสันตอนไหนพี่
เดี๋ยวจะพาไปเล่นเคลื่อนอีกเออ
โอ้ยหนาหนาวไปเลยน้ำ
หนูมีเวลา2 วันหนึ่ง
เอาผ้าห่มไปนำเนาะ
วันจันทร์คนเปิดเรียนก่อนคนถึงอยู่
เอออยู่ยาว4 มื้อไอ้นั่นไอ้ยายมันก็บ่ได้ไปแต่ตัวกรุงเทพพากันไปเที่ยวก็ได้ตัว
วันเสาร์
เสาร์อาทิตย์
ในหมันมวยน้อยว่าโควิดว่าท่านหนิ่งว่าท่านหายไปเข้าไปอยู่ที่
เอออย่ามันระบาดในตัวเมืองอีกเนาะ
หลอกละหลอกสองอย่างเสือมันแห้งกว่าเก่าหาหนีโควิดมาอยู่ที่เด้อยายเสียน
ทีนี้สิแลนใส่บ่เอาน้ำยาแซ่บอยู่เด้อกินยอมๆไว้เนี่ยเด้อ
เฮ้ยกินอิ่มรส
แล้วคนนี้
เดี๋ยวนางพาจะตามเดี๋ยวไปกินกับปุ่น
เออข้าวปุ้นตัวแต่เล่นข้าวปุ้นไปแล้วผมนะครับไปอีเมียแซ่บๆกันครับผม
พี่น้องเอ้ยยายสินที่เขาอีกแล้วก็สิกลับพระนครเด้อวันนี้วันหลังจังพ้อกันอีก
กลับไปนครเลยวะ
กลับพระนคร
ว่าก่อนกลับสิปลาไปบักหลายเด้อครับเด้อนี่
เพื่อนไหนปลาหลาย
นี่ไปหน่อยไปหน่อยเอาไปหมกกันครับไปครับขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณหลายๆครับ